สวัสดีครับ วันนี้นะบิรุซังก็ใฝ่ฝันมานานว่าอยากจะทำคลิปอันนี้นะ คลิปนั้นก็คือการสอนเล่นสกีนั่นเอง แต่ว่าการสอนเล่นสกีเนี่ยจะเล่นในโตเกียวมันไม่ได้เพราะโตเกียวไม่มีหิมะใช่ไหมมันตกปีละประมาณสามวันสองวันเท่านั้นเองใช่ไหมบิรุซังก็เลยต้องนั่งรถไปต่างจังหวัดนะ วันนี้บิรุซังจะไปเล่นสกีที่อ่าลานสกีที่ชื่อว่า Ryuoo นะครับ แถวบ้านบิรุซังเนี่ยมีน้องคนหนึ่งนะชื่อ Ryuoo บ้านอยู่ตรงเยื้องกันเลยเนี่ยชื่อว่า Ryuoo วันนี้บิรุซังจะไปเล่นที่ลานสกีที่ชื่อตามน้องเขาเลยชื่อว่าลาน Ryuoo นะอยู่จังหวัดนางาโน่นะ บิรุซังก็ต้องนั่งรถบัสจากโตเกียวก่อนรถออกประมาณเจ็ดโมงสิบนาทีแต่ว่าเขาต้องให้มาพร้อมกันเพื่อเช็คตั๋วเช็คอะไรก่อนในตอนหกโมงห้าสิบนาทีนะตรง หน้าตึกโตเกียวเมโทรโพลิแทนที่ชินจูกุนะแล้วก็รถบัสก็จะวิ่งไปถึงที่ Ryuoo เนี่ยตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีแล้วก็จะมีเวลาเล่นหกชั่วโมงแล้วกลับจากนั้นประมาณห้าโมงกว่าๆนะก็จะถึงที่นี่ประมาณสักสองอ่าสองสามทุ่มนะถึงโตเกียวประมาณสองสามทุ่ม วันนี้บิวซังก็จะมีแขกรับเชิญที่ทุกคนก็ได้เคยเห็นหน้าบ้างไม่เห็นหน้าบ้างมานะคนนั้นก็คือเปเป้ตัวเองเป็นตากล้องของบิวซังเองแต่วันนี้ เปเป้กำลังเข้าห้องน้ำอยู่บิวซังก็เลยแอบมาถ่ายคลิปไว้ก่อนนะเดี๋ยวนี้เปเป้จะมาทำหน้าที่เป็นตากล้องให้บิวซังนะอาจจะมีแบบ เห็นหน้าโผล่ว่าเป็นแบบด้วยนะ ทุกคนก็เข้าห้องน้ำกันหมดเลยแม่ก็ไปเข้าห้องน้ำนะ อ่ะลืมบอกไปวันนี้บิวซังซื้อทัวร์นะเป็นแพ็กเกจทัวร์แบบมีรถแล้วก็มีชุดสกีแล้วก็มีตัวสกีให้ด้วยขึ้นลิฟต์ได้ด้วยนะทั้งหมดรวมกัน เจ็ดพันห้าร้อย เยนอ่ะ แปดพัน เยนแล้วก็ได้ลดราคาอีกคนละห้าร้อยเยนนะก็เลยเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย เยนเท่านั้นเป็น one day trip นะส่วนคุณนายแม่เนี่ยขึ้นลิฟต์อย่างเดียวนะไม่ไม่ได้สกีนะก็ เจ็ดพัน เยนเท่านั้นราคาไม่แพงเลยถือว่าโอเคอย่างมากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่ลานสกีเขาจะเล่นกันอย่างไรจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรก่อนเล่นสกีวิธีการเล่นสกีจะต้องไถยังไงเดี๋ยวบิวซังจะสอนให้ตามความรู้ที่บิวซังมีอันน้อยนิดไปดูกัน นี่อันนี้เลยก็คือรถที่เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปนะรถเบอร์ยี่สิบสองนะจอด ลานเบอร์เจ็ดนะ นี่นะทัวร์ญี่ปุ่นเขาก็ดีอย่างนะคือว่าเวลาขึ้นรถบัสเนี่ยเราไม่ต้องไปแย่งที่นั่งกันเองนะคือเขาจะจัดที่นั่งไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วว่ากรุ๊ปนี้นะให้เรานั่งตรงนี้เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องบอกว่าเอ้ยคนนี้อยากนั่งนี้นั่นอะไรนี้แย่งกันแล้วก็มีปัญหากันทีหลังนะเขาจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้นะก็เป็น pamphlet ที่บิวซังจองนะคือจองของบริษัท Travel ไอ เอ็น เอ็น นี่นะนี่อันนี้คือโลโก้บริษัท จองอันนี้นะแล้วเกิดสมมติจองผ่านมหาวิทยาลัยนะก็จะได้ลดอีกห้าร้อยเยนนะ ที่บิวซังไปคืนนี้เลยอันนี้ค่าอ่านว่าคิตะชิกะริวโอเนี่ยนะน้องที่อยู่บ้านตรงข้ามบิวซังชื่อเนี่ยชื่อว่าริวโอเนี่ยตัวคันจิของเขาเนี่ยคือตัวนี้เลยริวโอ อันนี้ก็เป็นลานหิมะนะ แล้วเราที่บิวซังจองนี้เพราะว่าเรามี cable car ด้วยนะ แล้วเราก็มีเด็กในทริปด้วย เพราะฉะนั้นเราสามารถขึ้นไปดูวิวข้างบนได้ คุณแม่สามารถขึ้นไปดูวิวข้างบนได้ แล้วก็เด็กก็สามารถเล่นเป็น snow park ของเด็กได้ใช่ไหม แล้วอันนี้มันจะมีวิวข้างบนเนี้ยเห็นแบบสวยๆอย่างนี้เลย อันนี้คือวิวจากข้างบนนะ แล้วก็มีลานสกีเป็นแบบนี้ ความยากง่ายนะ ถ้าเกิดสมมติเป็นแบบว่าขั้น beginning นะก็จะแบบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วขั้นกลางก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขั้นยาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็อ่า slope นะ slope นี่คือ slope ที่แบบว่าความชันที่สูงที่สุดก็คือ สามสิบเก้า องศานะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นมี plan A plan B plan B plan A ก็คือมีลิฟต์อย่างเดียว ส่วน plan B ก็จะมีลิฟต์ด้วย แล้วก็มีให้เช่าพวกอุปกรณ์สกีด้วย บีซังใช้ plan B นะ ส่วนคุณแม่ใช้ plan A นะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเช่า plan B เนี่ย ก็จะมีมีชุดสกีให้ด้วยหนึ่งวัน แล้วก็แต่เกิดสมมติมีหมวกแล้วก็ถุงมือแล้วก็ แว่นตาก็คือเช่าอีกสามร้อยเยนแต่บีซังเอามาเองสามร้อยเยนก็ไม่ต้องเสียนะ แล้วก็อันนี้เป็นตารางที่ออกนะ บิวซังเลือกไปวันที่ยี่สิบใช่ไหมคือวันนี้ใช่ไหมสีขาวสีขาวเนี่ยราคา plan A เจ็ดพันห้าร้อยเยนสำหรับสำหรับลิฟต์อย่างเดียว ถ้าเกิดสมมติบิวซังก็แปดพันเยนใช่ไหมได้ลดอีกห้าร้อยเยนเพราะฉะนั้นแปดพันจะเหลือเจ็ดพันห้าส่วนเจ็ดพันก็เจ็ดพันห้าเหลือเจ็ดพันอันนี้คือตารางเวลาออก ออกหกเจ็ดโมงสิบแล้วไปถึงสิบเอ็ดโมงสี่สิบแล้วขากลับกลับห้าโมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งอันนี้แต่เกิดใครจะเลือกเป็นแบบออกตอนคืนคือนอนเป็นในรถก็ได้นะ อันนี้ถ้าเกิดแบบเป็นแบบออกกลางวันนะก็คือใช้เวลาเล่นหมดหกชั่วโมง ถ้าเกิดออกกลางคืนใช่ไหมก็จะออกประมาณสามทุ่มสี่สิบห้าใช่ไหมแล้วไปถึงเช้าเลยตีห้าแล้วก็เล่นทั้งวันเลยกลับเที่ยวเดียวกันได้เวลาเล่นทั้งหมดสิบสองชั่วโมง แต่ว่าราคาก็จะแพงขึ้นไป นี่ไงนี่คือโฉมหน้าของเปเป้นะอยู่ข้างหลังนี้เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยคือคือเปเป้
บีรูซังบีรูซัง
ว่าไง
เอาพาขึ้นมาขึ้นรถบัสเนี่ยพาไปไหน
อันนี้เหรออันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวที่อ่าลานสกี
อ่า
Ryuoo กันนะ เราแบบว่าจะไปบิวซังกับเปเป้จะไปเล่นสกีใช่ไหมส่วนคุณนายแม่กับครอบครัวเนี่ยก็คือจะไปชมวิวเฉยๆตอนนี้เราขึ้นรถบัสมาเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมีคูปองอันนี้นะเขาแจกคูปองอันนี้คูปองอันนี้ก็จะมีแบบว่าเป็นตั๋วรถแล้วก็ตั๋วลิฟต์แล้วก็ตั๋วเล่นสกีแล้วก็มีแบบสมมติใครอยากจะแบบเรียนสกีใช่ไหมก็มีตั๋วให้เรียนสกีเป็นลดราคาด้วยครูหลูวากิบิวาเลบิกิเองนะ ถ้าเกิดใครจะเรียนสกีนะ สามพันห้าร้อย เยนนะ ก็จะมีครูมาสอนให้เราประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละ แล้วเราก็จะเล่นเป็นเลยทันที แต่เกิดไม่มีนั้นเราก็มั่วๆเอาเดี๋ยวบิวซังจะเป็นครูสอนสกีให้ ซึ่งเป็นเป็นครูแบบว่ามั่วๆซั่วๆมากอ่ะ แล้วนี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับว่าแผนของรถนะว่าจะออกกี่โมงกลับกี่โมงอันนี้เขาก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ไม่ต้องสนใจหรอกก็คือ ตามๆเข้าไป รับมาเดี๋ยวเขาลงไปไหนก็ไปไปกับเขานั่นแหละถ้าเกิดใครพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นก็ตามๆเข้าไปตามคนหมู่มาก จำไว้นะตามคนหมู่มากอันนี้คือใช้ได้ผล
เราไปหาทีมนี้มาจากไหนเนี่ย
ทริปนี้เหรอทริปนี้บิวซังเดินเดินอยู่ที่มหาวิทยาลัยใช่ไหมล่ะเขาจะมีไอ้ตัว ตัว pamphlet ตรงนี้แจกไว้ ตรงเนี้ย แต่ก็สมมติใครไม่รู้นะก็เข้าไปในเว็บไซต์ของพิมพ์คำว่า ไอ เอ็น เอ็น Travel ก็ได้แล้วเขาก็จะมีบอกไว้เลยว่า มีสกีที่ไหนยังไงบ้าง อันนี้คือเปเป้ request มาเลยว่าต้องให้ได้สกีนะถ้าเปเป้มาญี่ปุ่นต้องให้ได้สกีนะ ตอนนี้นะก็แปดโมงสี่สิบห้านะรถเขาก็แวะให้ลงกลางทางที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเพราะเพิ่งตื่นมาแวะสิบห้าทีก็ลงมาเข้าห้องน้ำห้องน้ำอะไร แล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางต่อ
มันใกล้ถึงยังครับเนี่ย
อ่าอีกประมาณสองชั่วโมงถึง
อ๋อนั่งสองชั่วโมงเลยเหรอ
อันนี้เพิ่งกลางทาง
อ๋อ
อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยตรงไหนก็ไม่รู้
แล้วลงมาทำอะไรเนี่ย
ก็ลงมาฉี่ไง
ฉี่เลยนะ
ฉี่อย่างเดียว
ไม่ให้อื่นเหรอ
ก็มีร้านร้านอาหารขาย ก็ไปซื้ออาหารได้แต่ว่ากินอิ่มแล้วกินมากเดี๋ยวก็ปวดท้องเข้าห้องน้ำอีก
อาคำไป มันจะได้
อันนี้ก็หยุดแวะอีกที่หนึ่งนะ อีกสิบห้าทีนะคือญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะให้แบบว่าขับประมาณชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงเนี่ยก็จะแวะทีหนึ่งอันนี้ก็จะแวะที่สุดท้ายละเดี๋ยวเราก็จะไปถึงที่อ่า อ่า Ryuoo กันตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาที
มีแอปเปิ้ลเหลือง
อันนี้คือต้นแอปเปิลนะ แอปเปิลแดงๆแล้วมีทั้งแอปเปิลเหลืองแอปเปิลแดง
ดูคำๆเดี๋ยวสุกเลย
แอปเปิลบอกว่า
เขาเขียนป้ายห้ามเด็ดเหรอ
เขาเขียนป้ายห้ามจอด
ไอชิบเอง
ตอนนี้เราก็เริ่มเข้ามาในโซนที่เป็นแบบว่าหิมะโพลนๆแล้วนะโอ้โหดูวิวแบบว่า ขาวโพลนขาวโพลนเป็นแบบสีขาวดำอีกแล้ว สวยงามจริงๆเลยนี่ ดูสิตัดกับท้องฟ้าสีฟ้านะโอ้โหนี่ขาวโพลนไปหมด อย่างกับ เค้กที่มีแบบเกล็ดน้ำตาลไอซิ่งโรยเลย อ่าถึง Ryuoo แล้วเราไปเที่ยวกันต่อ
โอ้ย นั่งจนเหนื่อยเลยเนาะ
ไม่เหนื่อยนั่งจนหลับ
อะไรอ
นั่งมาประมาณสี่ชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวเขาบอกให้เรารอตรงนี้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปไปเอาชุดสกีกันตรงนี้นี่ห้องนี้คือห้องที่เราจะต้องเอาเซตสกีพวกพวกชุดสกีด้วยแล้วก็ไอ้ที่ตัวสกีแล้วก็ไม้ค้ำอะไรด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่าเซตนั้นมันจะมีอะไรบ้าง
แล้วมาทำอะไรต่อเนี่ย ไหน เหรอ
เข้าไปอย่างนี้กัน
เอาแล้วนี่เราต้องจ่ายตังค์เพิ่มไหม
อ๋ออันนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มยกเว้นอ่าค่ามัดจำอ่าค่าประกันสกีนะคือคือประกันแบบว่าถ้าเกิดสกีหายหรือสกีอะไรเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบคนละห้าร้อยเยนต่อหนึ่งชุดนะแต่ว่าไม่ได้คืนนะก็คือจ่ายไปเลย
อ๋อโอเคครับพาไปเร็ว
อ่าปา
เอาต้องเซ็นสัญญาทำอะไรเนี่ย
อันนี้คือเซ็นชื่อเฉยๆว่าเราชื่ออะไรทำอะไรอย่างเงี้ย บิวซังก็ต้องกรอกเป็นภาษาญี่ปุ่นเข้าไป แล้วก็กรอกที่อยู่กรอก อ่าเบอร์โทร
อันนี้เช่าชุดเสร็จหรือยังอะครับเนี่ย
เช่าชุดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอชุดกับเซ็ตสกีมาอยู่มันมีบวกเพิ่มด้วยแหละเปเป้
เหรอครับปีดูสั่งตอนแรกบอกมานะครับบอกว่าชุดก็ฟรีใช่ไหมครับสกีก็ฟรีใช่ไหมครับแล้วปรากฏอะไรขึ้นครับเนี่ย
ใช่ ใช่ ก็คือเราไม่ต้องเช่าไงเพราะถ้าเกิดเช่าประมาณ สามสี่พันเยนต่อต่อชุดต่อเซตใช่ไหมสองอันก็ประมาณหกพันเยนแต่ว่าเราเสียค่าประกันอย่างเดียวประกันต้องเสีย ชุด สามพัน เยนแล้วก็ค่าสกีอีกเอ้ยไม่ใช่ชุดห้าร้อยเยนแล้วก็สกีอีกห้าร้อยเยน
แล้วทำไมตอนมาไม่เห็นบอกอย่างนี้เลยครับ
ตอนที่ซื้อมาเขาไม่บอกไง
อ๋อเหรอครับ
พอมาถึงที่จริงๆเขาค่อยมาบอกตอนที่เราจะเช่าชุดว่าคุณต้องเสียค่าประกันด้วยนะ
เราไม่เอาได้ไหมครับ
ไม่เอาก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่เอาก็ไม่ได้ชุดไป
อ๋อครับ
ต้องเอา
โอเค
ให้ดูก่อน
อ่าได้อุปกรณ์ครบแล้วใช่ไหมครับ
อุปกรณ์ครบแล้วนะอุปกรณ์ที่เราได้มานะก็จะมีอันแรกก็คือเป็นชุดใช่ไหมชุดนี้จะเป็นเสื้อกับกางเกงนี่เสื้อกับกางเกงนะ แล้วก็มีอันนี้คือเป็นแวร์ที่ที่เสียค่าประกันห้าร้อยเยนนะถ้าเช่าชุดก็ประมาณสามพันกว่าเยนนะอีกอันนึงเป็นเซ็ตสกีเซ็ตสกีก็จะมีรองเท้า รองเท้าอันนี้นะจะเป็นพลาสติกที่แบบว่า เคลื่อนไหวไม่ได้นะแล้วก็มีไม้ให้เรานะแล้วก็มีตัวสกีนี่มีสามชิ้นนะ อ่า ก็มีสามชิ้นนี้เป็นเซตเซตนี้ก็มัดจำห้าร้อยเยนเหมือนกัน เดี๋ยวต่อไปเราต้องมาใส่ชุดสกี เดี๋ยวพี่แซงจะแก้ผ้าให้ดูนะแต่แต่
เอาไม่ใส่ทับเหรอครับต้องแก้ก่อนใช่ไหม
จะใส่ทับไหมต้องถอดโค้ทก่อน
อ่าถอดเลย
จะบอกให้ว่าวิธีการใส่ชุดสกีเนี่ยนะจริงๆแล้วว่าชุดสกีมันก็จะเป็นชุดที่แบบว่าอ่า protect ความร้อนให้เราได้อยู่แล้วใช่ไหม เราก็เราก็ใส่ ใส่มันไปเลยเดี๋ยว ต้องแก้กางเกงด้วยนะ
แก้ตรงนี้เลยเหรอ
แก้ไม่รู้ว่าบิวซังแก้ตรงนี้
แล้วข้างหลังเป็นผู้หญิงเนี่ยนะ
ก็ก็ช่างผู้หญิงเขา
<laughs> โอเค
นี่ไงก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่าเราก็แก้ข้างในบิวซังใส่รองจอนจริงๆแล้วว่าก็คือจะใส่รองจอนไว้สักอันหนึ่งใช่ไหม แล้วเราก็ ใส่อันนี้ลงไป นี่ใส่ลงไปเลย เราไม่ต้องใส่กางเกงยีนข้างในนะเพราะถ้าใส่กางเกงยีนข้างในเวลาขึ้นไหวเนี่ยมันจะไม่สะดวกอย่างมากๆเลย แต่เราก็ได้กางเกงตัวนึงแล้วใช่ไหม เราก็ใส่ไป รูดซิปมาอ่ะเสื้อก็เหมือนกัน เสื้อก็ก็บิวซังก็ใส่รองจอนข้างในเหมือนกันเวลาเล่นเล่นสกีเนี่ยใส่รองจอนไว้สักอันมันจะมันจะดูดีมันไม่ใช่มันดูดีมันจะมันจะเบามาก มันจะไม่หนักเลย แล้วเสื้อก็คือตรงนี้ อันนี้ก็คือเสื้อ เสื้อมันก็จะแบบว่าเป็นคล้ายๆเสื้อกันลมได้ หนาๆ แล้วก็สวมมันเข้าไปตรงนี้ รู้สึกมันตัวใหญ่เกินไปไหมเนี่ย ถ้าเกิดสมมติตัวใหญ่เกินไปหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็ไปบอกเขาขอเปลี่ยนได้นะเดี๋ยวเราขอลองใส่ดูก่อนนะ ก็จะได้เป็น ชุดสกีประมาณนี้ บิวสั่งว่าเดี๋ยวบิวสั่งคงต้องไปเปลี่ยนใหม่แล้วเพราะรู้สึกว่ามันมันตัวใหญ่ใหญ่
รวมใช่ปะ
ขายาวตัวใหญ่มาก
อ๋อยาวมากก็บอกไซส์ L ไม่ใช่หรอ
ไซส์ L ใช่ เดี๋ยว
ไม่ได้วัดกันเหรอ
ก็ก็ปกติบิวสั่งใส่ไซส์ L มาแต่ว่าพอนี้พอไซส์ M ใหญ่มากน่าจะเป็น M นะเดี๋ยวไปขอเขาเปลี่ยนดีกว่า ต้องลองเปลี่ยนดูก่อนนะให้ลองใส่ดูก่อน อันนี้มีแขกแขกรับเชิญพิเศษนะให้ลองใส่รองเท้าสกีดูนะใส่แล้วลองเดินซิเอาลองเดิน
ไม่ยาก
เขา
ไม่ไม่ยาก
เขาบอกทำไมไม่ใส่รองเท้าเดินเลยจับให้ใส่ซะเลย
เขาบอกทำทำไมไม่ใส่แล้วเลยไปเลยนี่เลยเลยค่อยใส่ดูว่าถ้าเกิดใส่แล้วจะเป็นอย่างนี้
มันต้องเดินเหมือนคนขากลางอะอะไรตรงกลาง
มันมันจะแปลกๆคือคือมันจะล็อกข้อเท้าหรือข้อเท้าเราจะหมุนไม่ได้เลยมันจะแบบต้องเดินแบบว่า ไม่ปกติอย่างเงี้ย
ปกติสุดๆนะลูกดูนะ
เดี๋ยวจะต้องเล่นตัว
เนี่ยปกติสุดๆ
แล้วยิ่งขึ้นบันไดนะจะขึ้นไม่ได้
นี่ แล้วลงไปขึ้นบันได
ขึ้นบันไดตรงๆไม่ได้
นั่นนั่นเขาเขาลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองไปเดินขึ้นบันไดดิไปเหมือนเดิม
เดี๋ยวก่อนครับพามาไหนเนี่ยเมื่อกี้เข้าโรงแรมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ในคู
แล้วเกิดอะไรขึ้นถูกไหม
ถูกโรงแรมเขาเขียนคูปองว่าให้มากินที่นี่ได้
ถูกด้วยเหรอ เออ
มีสอง choice ให้เลือกคือโรงแรมนี้หรืออีกโรงแรมหนึ่งแต่เห็นว่าโรงแรมนี้มันใกล้กว่าแล้วก็เลยขึ้นมาที่โรงแรมนี้พอมาโรงแรมนี้ถามว่าที่นี่ใช่ไหมเขาบอกใช่ที่นี่ถูกต้องครบทุกอย่างเลยแต่วันนี้ร้านปิด
โอ้แล้วมาง่ายไหมโรงแรมเนี้ย
มาง่ายเดินมาแป๊บเดียวก็ถึง
ง่ายมากเลยเหรอ
เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงแต่ว่าลื่นๆหน่อยแบกของหนักหน่อย
จริงอ่ะ เออ เออโอเค
ป่ะเราเดินไปอีกโรงแรมหนึ่ง
เอาไปเลย พาไป
พาไป หนัก
ตกลงเราเราได้กินข้าวกันแล้วใช่ไหมครับ
ในที่สุดเราก็เสร็จสมอารมณ์หมายแล้วเพราะว่าเรา โรงแรมนี้เขามีเขามีร้านอาหารยังเปิดอยู่นะแล้วก็กินได้เสียคนละหกร้อยเยนนะใน choice ก็จะมีให้เลือกเป็นสปาเกตตี้มิซอสหรือสปาเกตตี้นาโปเลียนครีมนะหรือว่าเป็นข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะเราก็สั่งกันมาหกจานเลยกินอิ่มหนำสำราญ แล้วก่อนค่อยไปเล่นสกี แต่เราก็ได้นี่มาเป็นคูปอง สำหรับกินอาหารมา ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในห้องอาหารเรียบร้อยแล้วนะดูแบบร้อนมากๆเลยนะแบบว่าต่อให้ใส่รองจอตัวนี้กับเสื้อตัวนี้บอกเสื้อตัวนี้แบบแบบโคตรแบบว่าเป็นเสื้อซาวน่าได้เลยแบบร้อนมากๆ
อันนี้ ถ้าเกิดมาเที่ยวแล้วมาพักโรงแรมนี้แนะนำไหม
อ๋อก็แนะนำ
เพราะอะไรเหมือนจองโรงแรมเองเลยนะเนี่ย
ใช่
เหมือนเหมาโรงแรมเลยดูคน
มันเป็นโรงแรมส่วนตัวของเรา จริงๆที่วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันเป็น ฤดูมันเป็นสัปดาห์แรกที่ที่ลานเปิดเพราะฉะนั้นคนเขายังไม่ค่อยเชื่อกันว่าหิมะมันจะเยอะมันก็ยังไม่ค่อยมีคนมากัน
อ๋อคนไม่ค่อยรู้เลยใช่ไหม
คนรู้แต่ว่าเขารู้ไงว่ามันลานเพิ่งเปิดเขาเลยไม่มากันเพราะว่าเขากลัวว่าหิมะมันยังไม่เยอะเต็มที่แต่ก็สมมติสักประมาณหลังมกราอะไรเงี้ยช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่พีคมากเลยคนจะเยอะมากร้านอาหารจะเปิดเยอะคนจะมาเยอะ
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นช่วงช่วงที่แบบ low season เงี้ยเขาก็เลยราคาถูก
อ๋อแนะนำแนะนำเลยใช่ไหม
ถ้าเกิดมาตอนนั้นใช่ ใช่ถ้าเกิดมาตอนนั้นราคาจะ up แพงกว่านี้อีก
อ๋อเชื่อได้
เชื่อได้
อืมถูก สมราคา
ถูก ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าฮาสึยุกิคำว่าฮาสึยุกิคือ
อืมโอเค
หิมะที่เพิ่งมาเพิ่งตกพอเพิ่งตกปุ๊บเนี่ยลานก็จะเปิดเลย
เอาแล้วอย่างนี้จะเล่นสนุกเหรอ
ถ้าเกิดสมมุติว่าอ่ามีมีหิมะเยอะก็สนุกแต่ว่าก็ระวังดีๆเพราะว่าบางที่จองไปแล้วเขา cancel เพราะหิมะไม่ตกไงแต่ว่าที่เนี่ยเขาไม่
อ๋อ
cancel เพราะว่าหิมะมันตก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนช่วงช่วงแรกๆเนี่ยคนเขาจะไม่ค่อยมากันมันก็เลย
แล้วนี้ต้องจองล่วงหน้านานไหมเนี่ย
ล่วงหน้าก็ไม่ต้องนานมากหรอกก็ จองเมื่อไหร่ก็จองได้แต่อย่าจองแบบว่าพรุ่งนี้วันนี้มาอะไรอย่างเงี้ยจองมาล่วงหน้าสัปดาห์หนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ เอาสัปดาห์นึงก็ยังทันเหรอ
อัน ใช่อันนี้จองประมาณสัปดาห์ครึ่งก่อนมา
อ๋อไม่เต็มเหรอเต็มปะ
นั่นเอง ไม่เต็มไม่เต็มถ้าเกิดเต็มก็มีรถบัสคันใหม่มาแต่ถ้าเกิดสมมติจะมาค้างคืนเนี่ยต้องจองล่วงหน้าเพราะว่าไม่แน่ใจว่าโรงแรมเต็มหรือเปล่าแต่เนื่องจากเรามาเป็นแบบวันไปเช้าเย็นกลับไงมันก็เลยชัวร์ว่ายังไงก็มีแน่นอนเพราะรถบัสถ้าเกิดเต็มเขาก็เอารถบัสคันใหม่มา
อ๋อ
นั่นแหละ
อ่าแล้วถ้าเกิดมานอนค้างนี่แนะนำไหมโรงแรมนี้
นอนค้างก็แนะนำโรงแรมนี้ใกล้มากเลยเพราะว่าออกจากโรงแรมปุ๊บถึงลานสกีเลยคือโรงแรมนี้อยู่ข้างหน้าลานสกีเลย
อ๋อ อ๋อโอเค อ่ะมาละมาละ
อันนี้ก็จะสอนวิธีการใส่รองเท้าสกีนะรองเท้าสกีก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็เอาเท้าสวมเข้าไปอย่างนี้เลยนะ มันจะแบะแบะหัวแบะท้ายตรงนี้นะสวมเข้าไปแล้วก็กดขาไปแบบมันจะแน่นมากๆใส่เข้าไปแล้วนะ มันจะมี สองชั้นขากินมีสองชั้นให้เอาชั้นข้างในใส่เข้าไปในรองเท้าแล้วก็ส่วนชั้นข้างนอกก็แปะไว้ข้างนอกรองเท้านะแล้วเวลาใส่ก็คือเอา เดี๋ยวนะมันจะ อ้าวทำไมมันไม่ได้วะ
ต้องกระทืบ
เดี๋ยวก่อน ขอนั่งหน่อย เดี๋ยวลองใหม่สิ อ๋อมันต้องมันต้องเอานี้ เอานี้มาเกี่ยวข้างหน้าให้ถึงถึงตรงนี้ให้ได้ ถอดถอดไหม
ต้องถอดก่อนใช่ปะ
ถอดก่อน
อ๋อนี่คือวิธีใส่ที่ไม่ถูกต้องใช่ปะ
ใช่ ต้องใส่เข้าแล้วถอดออก
อ่าก็คือต้องใส่ล็อกก่อน อย่าไปทำอย่างนี้ว่างั้น
เออ มันติด อ๋อได้ละอ่ะ ก็คือเสร็จแล้วต้องเอานี้มาคล้องนี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวคล้องไว้ก่อนนิดนึง ใส่ใหม่อ่ะวิธีการใส่ก็คือใส่มันลงไปอย่างนี้ มันแน่นมากๆ
นั่งไหน
อ่ะลงไปแล้ว ลงไปแล้วเอาข้างในขอบขาใกล้ข้างในใส่ตรงนี้ ใส่เข้าไปข้างใน แล้วก็อันนี้ เลื่อนให้แน่นแล้วก็รัดมันอย่างนี้ ให้แบบว่าน่องกับขาเนี่ยมันกระดิกกระดิกกระเดี่ยวไม่ได้เลย แล้วก็เอาขอบกางเกงข้างนอกหุ้มข้างนอกอีกทีหนึ่งอันนี้ ทำอย่างนี้สองข้าง ใส่ได้แบบ
ต้องทำหน้าอย่างนี้ตอนใส่ด้วย
ใช่เอาใส่ลงไปได้แล้ว
อืมจะจะบีปอ
ใส่ลงไปได้แล้วอ่ะ แล้วก็เอานี้ ขอบข้างในใส่เข้าไปข้างใน ใส่ข้างในเสร็จแล้วก็ เลื่อนนี้ให้มัน แน่นๆอืม อืมอันนี้แล้วกันอ่ะแล้วก็ปิด แล้วก็โอ้ยเหนื่อยแค่ใส่รองเท้านี้ก็จะเหนื่อยตายแล้ว แล้วเวลาเดินก็คือเราก็จะต้องเดินแบบนี้ เราจะเดินแบบนี้ ส่วนเวลาขึ้นบันไดนะให้เราขึ้นเหมือนนางงามก็คือห้ามขึ้นแบบก้าวบันไดให้ให้เราให้เราขึ้นแบบค่อยๆขึ้นไปทีละก้าวนางงามต้องขึ้นบันไดแบบข้างๆเราต้องขึ้นบันไดแบบนางงามอย่างนี้ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปขึ้นบันไดกัน
ไอ้นี่ยังไม่
เอาบิวซังขึ้นมาเร็ว
รอก่อนถ้าเกิดขึ้นตรงๆมันจะมันจะยากมาก เทคนิคคือให้ขึ้นแบบนางงามคือขึ้นแบบด้านซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้ หรือไม่ก็ขึ้นแบบแหกขาคือแบบนี้คือให้ขาขนานกับบันไดอย่างนี้มันจะขึ้นง่ายมากเลย อย่างนี้ขึ้นแบบแหกแหกขา
ซี่ระวังระวังไม้
เล่นสกีเราต้องทำการแหกขานะ
อยากเล่น
อ่ะไปขึ้นบันไดเสร็จแล้ว
เอาเลย
อันนี้คือวิธีการใส่สกีนะเราก็เอาสกีเนี่ยแปะมันไปบนนี้ก่อน วิธีการใส่ถ้าเกิดสมมติมี slope ใช่ไหมถ้าเกิด slope slope มาอย่างนี้ให้เราขนานขนานสกีกับ slope นะเพื่อที่มันจะได้ไม่ตกถ้าเกิดสมมติ slope มาอย่างนี้แล้วเราเราถลายอย่างนี้สกีจะลื่นลงไปข้างล่างเลยอ่ะสมมติอันนี้คือ slope เราก็ใส่อย่างนี้ เราให้ดูที่รองเท้าที่รองเท้าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีสันข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็สันข้างหลังให้เอาสันข้างหน้าเนี่ยใส่เข้าไปในในร่องนี้ เปเป้มาถ่ายใกล้ๆซิเนี่ย
ใส่รองเท้ายาง
ใส่ข้างหน้านี้ใช่ไหมพอมันลงมาข้างหน้าปุ๊บเราก็กด ล็อกอย่างนี้ปุ๊บสกีก็ติดเท้าเรามาอย่างนี้ละโทษนะ
โอ้ยเฮ้ย
นี่ติดเท้าเรามาอย่างนี้เลยนี่ ทำไมก็ไม่ไม่หลุดถ้าเกิดสมมติจะเอาออกใช่ไหม เราก็เอาเท้าเหยียบตรงนี้ข้างหลังปุ๊บเหยียบปุ๊บ เหยียบ ปุ๊บเหยียบไม่ปุ๊บ เหยียบไป
ไหนบอกปุ๊บออกเลยไง
นี่ไงออกเลยเห็นไหม มันจะออกแล้ว ไอ้เดี๋ยวพี่ซังจะใส่สกีทั้งสองด้านเลยอ่ะ ใส่ไปปุ๊บใช่ไหมอันนี้ ให้เท้าข้างนี้แบบทรงตัวให้ได้ก่อนแล้วค่อยใส่ข้างหนึ่ง อ่ะคราวนี้ก็ได้ได้เป็นสกีสองข้างนี้เรียบร้อยแล้ว
อ่าเดินให้ดูหน่อยครับเดินไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาไม้ก่อน
เดินแบบไม่ลื่นอ่ะ
ดูแต่ไปลื่น
เล่นแบบล้มอ่ะล้มอ่ะ
อืม
ไม้นี้จริงๆนะทุกคนเขาคิดว่ามันคือเป็นไม้แบบว่ากันกันล้มจริงๆไม่ใช่ไม้นี้มันคือเป็นไม้ที่สำหรับอ่า
ทำให้ไปข้างหน้าหลัง
สมมุติสกีไม่ไปข้างหน้าเป็นทางลาดก็ให้ใช้อันเนี้ยดันอย่างนี้ดันไปอย่างนี้แต่ว่าคนที่เล่นสกีเป็นใหม่ๆเนี่ยเขาจะกลัวว่าเฮ้ยมันเร็วเกินไปเขาก็ใช้ไม้ถืออย่างนี้คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติมัน จะจะใช้ไม้เบรกเนี่ยอันนี้คืออันตรายมากนะถ้าเกิดสมมติเบรกกึกปุ๊บไม้นี่สามารถทิ่มพุงทะลุได้นะเพราะฉะนั้นห้ามถือไม้แบบนี้เด็ดขาด เวลาถือถ้าเกิดสมมติเล่นสกีเร็วๆให้ถือเป็นแบบอย่างนี้เป็นแบบไปข้างหลังถ้าเกิดจะชะลอก็คือ ใช้สกีชะลอไม่ใช่ใช้ไม้ชะลอไม้นี้แค่แค่ บังคับให้แบบมันมันไปไม่ได้ก็ใช้ไถมันไปอย่างนี้นี่คือไถไปอย่างนี้ ถ้าเกิดสมมติเล่นใหม่ๆก็คือใช้เนี่ยเป็นพวงมาลัยเหมือนตอนที่บิวซังเรียนเขาให้ถือไม้สกีนี้ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้
ถ้าชะลอ
อ่ะไปเราไปเล่นสกีกัน
แล้วเวลาเบียดเบรกนี่ที่ทำเท้าเงี้ยทำไง
เดี๋ยวไปสอนกัน
ไปละ ไป อ่ะเปเป้ไหวป่ะมือใส่เอาเรา ไป
วิธีการเดินขึ้นเนินนะเราจะไม่เดินขึ้นตรงๆเพราะว่ามันจะเดินยากให้เรา
ต้องจุงเออดีไม่ต้องจุง
ขึ้นตามขนานอย่างนี้ขนานกับ กับพื้นของมันแล้วก็ ก้าวขึ้นไปทีละก้าวทีละก้าวอย่างนี้ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ อ้าปาก ไปสิ
ไปดีก็ไปดี
ไปไม่ได้
<laughs> ก็ไปดีแบบไม่ได้อะไรอ่ะนี่บอกไปได้ไง ไปดี
ไปไม่ได้อะ
อยากจะดู
มันมันขึ้น slope slope มาก
<laughs> เอาดีเอาให้ขึ้นถ่ายอยู่ไม่หยุดนะเนี่ย
เราไปขึ้นทางขวางแล้ว
ห้ามลงข้างล่างนะ
มันไม่มีหิมะตรงนี้แล้วไงมันมีถนนนี้แล้วอะ
ก็อย่าเพิ่งไปสิ
<laughs>
เอาไปแล้วถอดก่อนก็ได้วะ
อะไรบอกไปได้ไง
มามาไปขึ้นให้เอาเท้าเปล่าๆเดี๋ยวขึ้นให้
ไม่ต้อง จะพี่ปีได้
อ่าวิธีเอาออกวิธีเอาออก
วิธีออกก็ใช้สกีข้างหนึ่งนะกดปุ่มตรงนี้ออกไป กดปุ๊บแล้วก็เอาขานี้ออกมาได้ แล้วก็ใช้ขาอีกอันหนึ่งกด กดตรงนี้
ขึ้นไปยืนบนนู้นเลยลูกขึ้นไปยืนบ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 น
กดปุ๊บเราก็ออกมาได้เหมือนกัน
นี่อ่ะหุ้ย
อ่ะปลา
โอเคแล้วใช่ไหม
โอเคแล้ว
<laughs>
วิ่งไม่เผื่อหลงเลย
ไม่เห็น วิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาให้ได้
เราขึ้นไปทำอะไรกันเนี่ย
ขึ้นจะไปขึ้นไปขึ้นรถเมล์เอ้ย กระเช้าไง
เราขึ้นไปทำอะไรกันนะ
เก่ง
เราขึ้นมาทำไมเนี่ยลานเนี้ย ขึ้นมาทำไม
หยิบหยิบ
ขึ้นไปเพื่อจะไปขึ้นรถเมล์
ขึ้นมาทำไม
แต่ว่าขึ้นผิดทางเดินขึ้นไปเราต้องลงมาใหม่ข้างล่าง
แล้วเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
นี่ดูดูที่ถือ
เหนื่อย ปานลง
โอ้ย
ไม่ได้
แล้วดูดีที่ขึ้นมา
ปะ
ก็เป็นเม็ดเม็ด นะถูกไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดิสนีย์ไม่ได้นะลูกนะ
อืม